สวัสดีค่ะ แซนดี้แอนออมาแล้วจ้า ใครที่ชอบมูเบาๆ แต่ไม่อยากงง EP นี้คือทางของเธอเลย เราจะมาเปิดหัวข้อ พลังงานคืออะไร ให้เข้าใจแบบไม่ต้องมีพื้นฐานฟิสิกส์ แต่ฟังแล้ว feel ดีเข้าใจง่ายกันจ้า พลังงานมันคืออะไรอ่ะ พูดง่ายๆเลยนะ พลังงานเท่ากับแรงที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องไฟฟ้า น้ำมันหรือแคลอรี่นะ แต่รวมถึงความรู้สึก ความคิด บรรยากาศที่เรารู้สึกได้ แม้จะไม่เห็นเลยสักนิดเดียวแต่แบบเราเห็นนะ เรารู้อะในตัวเรามีพลังงานไหม คิดง่ายๆเลย เวลาที่เรารักใคร มีความสุขหรือเครียดจิตตก คลื่นพลังงานในร่างกาย มันจะเปลี่ยนทันทีที่แบบทั้งสมอง ทั้งฮอร์โมน ไปจนถึงท่าทางน้ำเสียงอะเคยไหม แค่เจอใครแล้วรู้สึกว่า คนนี้มีพลังบวกอะหรือทำไมเขาดูเศร้าหรือดูเครียดเงียบครึมกำลังคิดอะไรบางอย่าง ทั้งที่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย นั่นแหละ พลังงานของคนที่แผ่ออกมา พลังงานรอบตัวก็ส่งมาถึงเราได้นะ เคยไหม สถานที่บางที่เข้าไปแล้วรู้สึกโล่งโปร่งสบายใจ บางที่ดูหรูหราสวยงามแต่ก็รู้สึกอึดอัด ทั้งที่อากาศก็โอเค เหมือนคือพลังงานสะสมในสถานที่นั้น หรือแม้แต่เพื่อนบางคนน่ะอยู่ไกลแล้วรู้สึกเหมือนชาร์จแบตอะแต่กับบางคนอยู่แป๊บเดียว <laughs> รู้สึกเบื่อนอย ง่วงหมดแรงเหมือนโดนดูดพลังทั้งวันเลยอะแล้วพลังงานโลกหรือพลังงานจักรวาลล่ะ นี่คือส่วนที่สายมู กายภาพบำบัด จิตวิทยาและพลังงานบำบัด เริ่ม converge กันแบบกรุบกริบ โลกระหมุนตลอดเวลา สนามแม่เหล็กโลกก็เปลี่ยนตามไปตลอดเวลา ส่งผลอับคลื่นสมอง และจังหวะชีพจรของเรา รวมถึงพลังจักรวาลเช่นพระอาทิตย์ ดวงจันทร์ฤกษ์จังหวะต่างๆ ที่มีผลกับคลื่นพลังงานในตัวคน แล้วเราจำเป็นต้องรู้ไหม เพราะพลังงานมันคือตัวคุมบรรยากาศเป็นชีวิต ถ้ารู้จักเข้าใจมัน เราจะปรับจูนตัวเองได้ดีขึ้น เช่น อยู่ใกล้พลังงานดีๆ เลี่ยงพลังงานลบหรือที่ดูด แล้วก็สร้างพลังบวกในตัวเองได้ ไม่ต้องรอใคร สรุปง่ายๆเลยนะ พลังงานไม่ใช่สิ่งที่เห็นได้ด้วยตา แต่รู้สึกได้ผ่านใจผ่านความคิด ผ่านสิ่งที่เราเจอในแต่ละวัน ถ้าเข้าใจเรื่องพลังงานน่ะมันจะช่วยให้เราจัดระเบียบชีวิตง่ายๆขึ้นสุดๆ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ น่าจะเก็ตกันบ้างแล้วเนาะขอให้วันนี้เป็นวันที่ใจฟู พลังบวกล้น จิตใจนิ่งเบาสบาย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตาม เพราะพลังงานดีๆ แบบนี้ เราจะมีให้กันทุกๆคลิปเลยนะ บ๊ายบาย